สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วเล่มที่หกก่อนอื่นเพื่อนหมีต้องฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนหมีกันด้วยนะครับเนื้อหาในคลิปนี้จะอยู่ในนิยายเล่มที่หกตอนงานเลี้ยงฉลองของเหล่าจอมมารถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ณบานประตูอันหรูหราปลายทางของประตูบานนี้นำไปสู่สถานที่จัดเลี้ยงภายในมีโต๊ะกลมขนาดใหญ่ตั้งอยู่มันถูกล้อมรอบไปด้วยเก้าอี้สิบสองตัวซึ่งเว้นระยะห่างเท่าๆกันจอมมารมีอยู่สิบตนปัจจุบันคาริออนนั้นหายสาบสูญเมื่อรวมริมุรุเข้าไปก็ยังมีที่นั่งเหลืออีกสองตัวริมุรุเข้าไปนั่งประจำที่ตามที่มิสซารีแนะนำดูเหมือนพวกเขาจะนั่งล้อมโต๊ะกลมโดยเรียงลำดับว่าใครเป็นจอมมารก่อนหลังอยู่หน้าสุดนั่นหมายถึงที่นั่งของผู้น้อยละมั้งริมุรุไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องที่นั่งจึงหันไปสนใจรอบข้างแทนนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้เฝ้าสังเกตจอมมารตนอื่นๆถึงจะพูดแบบนั้นในตอนนี้ก็มีอยู่แค่สองตนเท่านั้นตนที่หนึ่งก็คือลามิลิสเธออยู่มานานจึงได้นั่งที่สำหรับผู้อาวุโสด้านในสุดเธอแกว่งเท้าไปมาอย่างอารมณ์ดีเหมือนเด็กๆยายนี่ไม่ต้องสนใจมากก็ได้มั้งจากมุมของริมุรุลามิลิสจะอยู่ฝั่งขวามือส่วนตรงหน้าของเขาพอดีพอดีคือชายผมแดงที่มีใบหน้าเย้ายวนเขาเป็นผู้ชายแน่ๆแต่กลับเป็นหนุ่มรูปร่างที่มีเสน่ห์ดึงดูดอย่างน่าประหลาดกำลังเอนกายบนเก้าอี้อย่างสบายอารมณ์แม้ตาของเขาจะปิดสนิทแต่ดูแล้วไม่ได้หลับอยู่แน่นอนมองแค่แวบเดียวก็รู้ว่าหมอนี่อันตรายจากการวิเคราะห์ประเมินของริมุรุทำให้เขารู้สึกว่าข้อมูลที่ได้มาไม่เห็นสลักสำคัญอะไรทว่าในใจของริมุรุกลับฟ้องถึงความน่าขนลุกผิดมนุษย์มนาปริมาณแก่นเวทของเขาเยอะเทียบเคียงกับคาริออนแต่บนความยาวคลื่นนั้นมีจุดที่ไม่สม่ำเสมอกล่าวคือหากมองเพียงผิวเผินจะตีความได้ว่าเขามีปริมาณแก่นเวทที่ค่อนข้างมากแต่ยังไม่สามารถควบคุมออร่าได้จึงยังเป็นเพียงผู้ด้อยประสบการณ์นั่นเองอย่างไรซาริมุรุจะไม่ปล่อยให้มันตบตาเขาได้เป็นอันขาดบางทีความสามารถวิเคราะห์ของมหาปราชญ์อาจจะถูกตบตาด้วยการอำพรางข้อมูลอย่างแนบเนียนเช่นนี้ให้อีกฝ่ายอ่านข้อมูลปลอมเพื่อกลบเกลื่อนพลังที่แท้จริงการแข่งขันมันเริ่มต้นก่อนจะสู้กันแล้วที่ริมุรุนึกออกอีกฝ่ายมี skill อ่านใจเหมือนกับกาเซลกษัตริย์แห่งราชาคนแคระเช่นเดียวกับมหาปราชญ์ของริมุรุที่ตราบใดที่ตัวริมุรุยังคงปิดปากเงียบเกี่ยวกับ skill นี้ก็ไม่มีใครมองออกว่าริมุรุครอบครองมันอยู่ทว่า skill ที่สามารถอ่านถึงเบื้องลึกของจิตใจได้อย่างอ่านใจ จะเป็นอีกแบบแต่มีความเป็นไปได้สูงว่าจะรู้ตัวเมื่อถูกโจมตีดังนั้นคงปลอดภัยจนกว่าจะต่อต้านพลาดนั่นแหละด้วยเหตุนี้การปกปิด skill จึงมีความจำเป็นอย่างมากการทำให้อีกฝ่ายคิดว่าเรามีพลังแบบนั้นก็นำมาขู่ได้ด้วยว่ามี skill นั้นจริงๆหรือเพียงจงใจทำพลาดให้เห็นก็สามารถสร้างความเคลือบแคลงให้อีกฝ่ายได้สิ่งที่เจ้าหนุ่มรูปงามนั้นทำอยู่คือสิ่งนี้ไม่ผิดแน่เขาหลอกลวง skill วิเคราะห์ประเมินของอีกฝ่ายเพื่อสร้างความเคลือบแคลงส่วนตัวริมุรุมองออกว่าพลังที่แท้จริงเป็นสิ่งที่ควรปกปิดกล่าวคือเขาแสดงให้เห็นว่าตัวเองสามารถสะกดออร่าได้อย่างสมบูรณ์แบบและไม่แม้แต่จะหลุดข้อมูลให้กับศัตรูนั่นเองมิหนำซ้ำในกรณีของหมอนี่ยังใช้ผลประโยชน์จากพลังของผู้ที่อ่านข้อมูลอีกด้วยก่อนอื่นคือกำจัดคนที่ไม่เข้าเกณฑ์ว่ามีพลังในการอ่านสถานการณ์หรือไม่ผู้ที่ไม่สามารถอ่านได้จะอยู่นอกเกณฑ์แล้วคอยดูปฏิกิริยาของผู้ที่สามารถอ่านได้นั่นเองผู้ที่หวาดกลัวกับข้อมูลปลอมนี้ก็คงจะถูกเขี่ยทิ้งเพราะไม่มีค่าพอให้เป็นคู่ต่อสู้และนอกจากนี้สำหรับผู้ที่รู้ตัวเขาจะแสดงพลังที่ไร้ขอบเขตส่วนหนึ่งให้เห็นแล้วกำลาบให้หลาบจำแต่ว่าริโมรุอยากให้รอไปก่อนแม้จะเป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้แต่เขามีปริมาณแก่นเวทเทียบเท่ากับคาริออนเลยทีเดียวเนื่องจากไม่สามารถคาดเดาพลังที่แท้จริงของเขาได้ต่อให้รู้ทฤษฎีก็ยากที่จะสั่งให้ตัวเองไม่กลัวอยู่ดีผู้ที่โดดเด่นเหนือใครนี้คือกีคิมสันนั่นเองหลังจากริมุรุสำรวจกีเสร็จก็มีผู้ชายร่างใหญ่เข้ามาในสถานที่จัดงานเขามาตัวคนเดียวไม่ได้พาผู้ติดตามมาด้วยตัวตนของเขาทำให้บรรยากาศในสถานที่จัดงานกดดันขึ้นชายผู้นั้นน่าจะเป็นดากูริวจอมมารแห่งเผ่าใจแอนดากูริวตรงไปที่เก้าอี้ด้านขวาถัดจากกีโดยเว้นหนึ่งที่นั่งอย่างไม่ลังเลก่อนจะนั่งไขว่ห้างวางท่าใหญ่โตหมายความว่าเก้าอี้ที่เว้นไว้เป็นของมิลิมสินะแสดงว่าโต๊ะกลมนี้กีเป็นจุดสูงสุดแล้วแบ่งออกเป็นสองข้างซ้ายขวาริมุรุมองไปที่ดากูริวเขามีรูปร่างใหญ่โตเมื่อเทียบกับกีที่มีรูปร่างสูงโปร่งทว่าเก้าอี้ตัวหรูก็ปรับขนาดพอดีสามารถรองรับดากูริวได้ของตกแต่งเหล่านี้เป็นผลงานจากพลังเวทซึ่งมีความงดงามไม่แพ้กันจอมมารซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่ทัดเทียมกับเวลโดราท่าทีที่สง่างามน่าเกรงขามนั้นเหมาะสมแล้วที่เขาจะสามารถวิวาทกับเผ่ามังกรได้แต่จอมมารนามดากูริวผู้นี้กลับมีปริมาณแก่นเวทที่สเปะสปะจนไม่น่าเชื่อเทียบเท่ากับเวลโดราแล้วใครเหนือกว่ากันแน่ริมุรุรู้ดีว่าเขามีพลังไร้ขอบเขตแต่ตราบใดที่เขายังไม่เอาจริงในสนามรบก็ยากที่จะวัดออกมาเป็นตัวเลขที่ถูกต้องได้ อย่างไรก็ดี ศักยภาพย่อมสำคัญกว่าพลัง แม้จะมีแก่นเวทมากกว่าปกติเล็กน้อย ริมูรุก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องหวาดกลัวนัก ที่สำคัญคือ การที่เราสามารถเอาพลังไปใช้ให้เกิดประโยชน์ อย่างไรต่างหาก ระดับความเก่งของฝีมือบนสนามรบแล้วเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งกว่า ริมูรุไม่คิดว่าฝีมือของจอมมารดากูริวจะกิ๊กก๊อกพูดให้ถูกคือ ควรที่จะเตรียมรับมือด้วยซ้ำละนะ จังหวะที่ริมูรุสำรวจดากูริวเรียบร้อย ก็มีจอมมารอีกตนปรากฏขึ้น เขาสวมเครื่องแต่งกายหรูหราฟู่ฟ้า เป็นเด็กหนุ่มรูปงาม หุ่นล่ำสัน ถึงจะไม่เท่ากับดากูริว แต่เขาก็เป็นหนุ่มรูปร่างสูง มีใบหน้าคมเข้ม ด้วยทรงผมสีทองสั้นหยักโศก ให้อารมณ์เป็นชายที่มีนิสัยดุดันหากลองยกตัวอย่างมาเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ เรียกได้ว่าระดับเดียวกับดาราชายฮอลลีวูดที่โด่งดัง เอาเป็นว่าลักษณะท่าทางของเขาเป็นคนที่รู้ว่าวิธีโปรยเสน่ห์ต้องทำยังไง สิ่งที่โดดเด่นคือเขี้ยวสองซี่ที่โผล่ออกมาจากริมฝีปาก แวมไพร์ กล่าวคือชายผู้นี้คงจะเป็นจอมมารวาเลนไทน์ วาเลนไทน์เข้าไปนั่งทางด้านซ้ายของลามิลิส ถ้าคิดตามลำดับที่นั่ง แสดงว่าเขาเป็นจอมมารรุ่นเก่า เช่นเดียวกับดากูริวสินะดูท่าทางเขาจะเป็นตัวแทน มีความเป็นไปได้ว่าที่นั่งจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เอาเถอะ ขบคิดเรื่องลำดับที่นั่งไปก็ไม่ช่วยอะไร ริมูรุมีเรื่องที่ติดใจสงสัยกว่านั้นอีก เหล่าบริวารของวาเลนไทน์ คนแรกเป็นชายสูงวัยคล้ายหัวหน้าคนรับใช้ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญขนานแท้ ยืนนิ่งไม่ไหวติงเลยแม้แต่น้อย ดังรูปปั้นหิน ซึ่งท่าทางเขาจะคิดเช่นเดียวกับริมูรุ คือระงับออร่าทั้งหมดเอาไว้ และไม่ให้ใครรับรู้ถึงพลังที่แท้จริงคนที่สองยิ่งยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก สาวงามผมสีเงินเปล่งประกาย ที่ดึงดูดสายตามาก ผิวผ่องใส เฮเทโรโคเมีย ม่านตาสองสีของเธอนั้น เป็นสีน้ำเงินและสีแดงเปล่งประกายสุขใส อย่างกับดึงช่วงไว้ระหว่างเด็กสาวไป เป็นผู้ใหญ่ออกมา หน้าตาสวยสดงดงามชวนพิศวง เด็กสาวแสนสวยผู้นี้ สวมเดรส คล้ายกับชุดเมด เมื่อพูดถึงเมดก็จัดเป็นอาชีพหนึ่งบนสนามรบพอคิดถึงกฎดังกล่าว หากเด็กสาวจะแข็งแกร่งก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด ริโมรุแปลกใจที่ความสามารถระดับนี้กลับมาเป็นลูกน้องของคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กสาวรูปงามคนนั้น เนื่องจากออร่าขนาดมโหฬารอันเปี่ยมล้นของเธอกำลังไหลทะลักออกมา เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ทันทีที่ริมูรุสบตากับเด็กสาว เขาก็รู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก ริมูรุอาจจะคิดไปเองก็ได้ ว่าออร่าของเธอที่รั่วไหลออกมากำลังจะเสื่อมสภาพแบบแรนดอม คำตอบจากผลการประเมิน คาดว่าเป้าหมายมีปริมาณแก่นเวทเหนือกว่าจอมมารวาเลนไทน์ ลาฟาเอลบอกกับริมูรุเช่นนั้น นึกแล้วเชียว ริมูรุไม่สามารถที่จะอ่านปริมาณแก่นเวททั้งหมดของเด็กสาวได้ แต่อย่างน้อยๆก็รู้ว่าเธอมีพลังงานมากกว่าจอมมารวาเลนไทน์ซึ่งเป็นเจ้านายของตัวเอง งานอำพรางที่ชัดเจนที่สุด ใครก็ตามหากไม่มี ultimate skill อย่างริมูรุคงไม่สามารถมองออกได้ แม้กระนั้น ขนาดนี้แล้วเธอยังไม่มีท่าทีว่าจะปกปิดเลยงั้นเหรอ ริมุรุรู้สึกว่าเธอต้องการดูให้แน่ใจว่าเขารับรู้ถึงเรื่องนี้ได้หรือเปล่า เช่นเดียวกับกี สรุปเด็กสาวคนนี้คือจอมมารตัวจริงเสียเองหรือเปล่าวะ มีความเป็นไปได้ว่าเธออาจจะเป็นจอมมารรุ่นก่อนที่ถูกขับไล่ออกไป แวมไพร์สาวมิลุสุ ซึ่งเวลโดล่าเองยังให้การยอมรับ นี่อาจจะเป็นร่างจริงของเธอก็ได้ ได้ยินว่าการส่งตัวแทนนั้นเกิดขึ้นเมื่อมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนแล้ว มีเพียงจอมมารไม่กี่ตนที่รู้เรื่องนี้ ไม่รู้ว่าพวกเขาแค่ยินยอมโดยปริยาย หรือไม่รู้ตัวจริงๆกันแน่ มีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาเพียงแค่ไม่แยแสเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม ริมุรุต้องระมัดระวังตัวให้ดี จอมมารวาเลนไทน์คนปัจจุบันไม่ได้กระจอกแม้แต่นิดเดียว เพราะอย่างน้อยๆเขาก็ปล่อยออร่าที่รุนแรงออกมากว่าคาริออนก่อนแปลงร่างเสียอีก ความแข็งแกร่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรสงสัยนอกจากนี้ยังรวมไปถึงสาวงามปริศนา ถ้าเธอคือจอมมารที่ถูกทำให้อาณาจักรกลายเป็นเถ้าถ่านจริงๆแล้วก็ การที่เธอจะแค้นเวลโดล่าคงไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอะไรนัก ริมูรุอยากจะแหกปากว่าไปยั่วโมโหใครเข้าวันนี้ แต่เขาก็ต้องอดทนเอาไว้ นี่คืออาการที่เขาลือกันว่าปวดหัวจี๊ดๆสินะ หนทางที่จะช่วยได้คือการไถ่บาปด้วยความตายจากน้ำโหของสาวงามงั้นเหรอ ไม่สิ นี่มันไม่ใช่หนทางช่วยเลยนี่วะขอให้ความสัมพันธ์ระหว่างริมูรุกับเวลโดล่าไม่โป๊ะแตกด้วยเถิด ริมูรุคิดเกิดความแตกขึ้นมาละก็ ก็ขอให้ริมูรุไม่ต้องคอยสะสางทีหลังด้วย เขาแอบสวดภาวนาดังที่ว่าไปเช่นนั้น เอาละเอาละ พอปล่อยเวลาผ่านไปอีกสักพัก คนที่ห้าก็ได้มาถึง เขามาตัวคนเดียวอีกเช่นเคย เดินอย่างงัวเงีย เขาสะพายดาบสองเล่มไว้ที่ข้างเอว อุปกรณ์สวมใส่มีเพียงแค่นี้ แต่งตัวสบายจังเลยแฮะ ริมูรุมองเห็นในตาของเขาแวบหนึ่ง มันเป็นสีฟ้าอ่อนงดงาม ผมสีม่วงเข้มซึ่งมองเผินๆจะเห็นเป็นสีดำ แซมด้วยไฮไลท์สีเงิน ภายนอกของเขาดูอ่อนเยาว์ มองผ่านๆ เหมือนวัยราวเด็กมัธยมปลาย เขาโค้งหน้าได้รูป ทว่าด้วยแววตาสลึมสลือ ผนวกกับอากับกิริยาขี้เกียจ ทำให้เสียของไปหมด หมอนั่นมาหยุดยืนอยู่ที่ข้างๆลามิลิส ยกมือเล็กน้อยทักทาย โย่ ตัวกระเปียกไม่เปลี่ยนเลยนะ คิดจะหาเรื่องหรือไงยะ เป็นแค่ดีโน่ กล้าที่ยังไงมาทำตัวแก่แดด ลามิลิส ตอบกลับชายคนนั้นเช่นนั้น คนที่ห้าคือดีโน่นั่นเอง ดูแล้วเขาน่าจะเป็นบุคคลประเภทเดียวกับลามิลิส แทนที่จะทะเลาะจริงจัง มักจะปะทะด้วยฝีปากกันเป็นประจำมากกว่า บ้าเหรอ ข้ารู้ตัวแล้วว่ายังไงก็ต้องชนะ จะไปหาเรื่องเจ้าทำไม ฮะ เหมือนอยากตายสินะ วันนี้ข้ายิ่งมือขึ้นอยู่ด้วยนะไฟ ไม่ไม่ ก็เธอน่ะ ตัวหดลงกว่าตอนที่เจอกันก่อนหน้านี้อีกใช่ไหม มันช่วยไม่ได้นี่ยะ ข้าเพิ่งกลับมาเกิดใหม่ได้ไม่นานนี่เอง ลามิลิส ตอบกลับดีโน่ไปเช่นนั้น ลามิลิสนั้น กว่าเธอจะโตเต็มที่ก็ต้องใช้เวลาหลังจากนี้อีกหนึ่งร้อยปี ตอนที่ริมุรุลองถามรายละเอียดดู เธอเพิ่งเกิดใหม่เมื่อห้าสิบปีก่อนนี้เอง พอดีโน่ได้ฟังก็รู้สึกเหมือนจะยอมรับได้ อ๋อ มีหน้าล่ะลำบากจังเลยนะแต่ความทรงจำได้รับการถ่ายทอดมาอยู่นี่ดีโน่กล่าวถามเช่นนั้นลามิลิสก็บอกว่าความทรงจำก็ใช่อยู่แต่ทางด้านจิตใจโดนร่างกายหลังเอาไว้เลยถอยหลังเข้าคลองนะสิเอาเถอะเพราะข้าแข็งแกร่งที่สุดด้วยสิมันเลยจำเป็นต้องเสียเปรียบกันบ้างพอลามิลิสกล่าวเช่นนั้นดีโน่ก็หันไปบอกกีว่ากีลามิลิสพามอะไรสักอย่างออกมาด้วยนะลามิลิสก็บอกว่าเฮ้ยเจ้าบ้าหรือเปล่าข้าเป็นพวกพิจารณาอีกฝ่ายก่อนแล้วค่อยพูดย่าข้าไม่เคยคิดจะล้มคนอย่างกีด้วยหมัดเดียวจอดเลยสักนิดนะลามิลิสรีบห้ามปรามดีโน่ซึ่งหันไปทางหนุ่มผมแดงเพื่อชวนคุยแล้วแก้ตัวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแม่สาวดีแต่ปากปรับเปลี่ยนท่าทีอย่างว่องไวส่วนหนุ่มผมแดงนั้นกะแล้วว่าต้องเป็นกีคิมสันไม่ผิดแน่มองดูท่าทีลนลานของลามิลิสแล้วแสดงว่าเขาเป็นบุคคลอันตรายอย่างที่ริมุรุคิดเอาไว้ริมุรุจดบันทึกลงในสมุดโน้ตภายในจิตใจเงียบๆใจความว่ากีคือบุคคลอันตรายเนื่องจากริมุรุจำเป็นต้องใช้ความพยายามบากบั่นเยี่ยงนี้ในการหลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจึงทำเป็นเล่นๆไม่ได้พวกลามิลิสคุยซุบซิบเสียงเบากันต่อโดยพยายามไม่ให้ไปสะกิดต่อมของกีเข้าบริวารที่ลามิลิสพามาด้วยพวกเขาคุยกับเบเลสตาและเทสนี่ลามิลิสจึงโม้ไม่หยุดดีโน่จึงบอกว่าเอ๊ะคนเพื่อนไม่คบอย่างเจ้าทำไมถึงพาบริวารมาได้ด้วยเนี่ยคนที่มาตัวคนเดียวอย่างข้าดูเหยไปเลยไม่ใช่เหรอฮ่าฮ่าไม่รู้สินะเพราะข้าจะได้เอาคืนไอ้จอมมารที่หาว่าข้าไม่มีเพื่อนคบบ้างตัวกระเปียกบ้างยังไงล่ะก็คือเจ้านั่นแหละจำใส่สมองไว้ซะว่าเวลาอยู่ต่อหน้าสองคนนี้เจ้ามันกาแค่ไหนถ้างั้นลองดูกันหน่อยไหมล่ะทำลายทิ้งเลยก็ได้นะดีโน่บอกกับลามิลิสเช่นนั้นฮะไม่ได้แงอยู่แล้วสิยะเจ้าถ้าขืนทำลายข้าข้าจะไปฟ้องกีแล้วใช้กำปั้นลงโทษให้หลาบจำจริงๆด้วยนะลามิลิสบอกเช่นนั้นยืมจมูกคนอื่นหายใจซะงั้นเห็นได้ชัดเลยว่าลามิลิสชอบคิดแต่จะพึ่งพาคนอื่นแต่จะว่าไปสองคนนี้เจ๋งสุดๆไปเลยนะเนี่ยมองดูดีๆแล้วไม่ธรรมดานี่นะดีโน่กล่าวถามเบเลสตาและเทดนี่ก็ผงกศีรษะเงียบๆให้กับคำชมของดีโน่ให้ตายสิบริวารพวกนี้อยู่กับลามิลิสมีแต่เสียของเปล่าๆนะนะนะก็นะแสดงว่าทักษะการโน้มน้าวของข้าพัฒนาขึ้นลามิลิสกล่าวเช่นนั้นคำชมของดีโน่ทำให้เธออารมณ์ดีลามิลิสยืดอกแบนๆอย่างภาคภูมิใจแบบอวดเบ้งทั้งที่คนคอยดูแลสองคนนั้นจะเป็นริมุรุเองก็ตามแต่ก็เอาเถอะเบเลสตาและเทดนี่ยังคงปิดปากเงียบพวกเขาทำตัวเป็นบริวารที่ดีเยี่ยมสุดๆต่อให้นิ่งเงียบเหมือนกันแต่ริมุรุอยากให้ชิออนซึ่งยืนหลับอยู่ด้านหลังดูพวกเขาเป็นแบบอย่างบ้างหลังจากดีโน่ทักทายเสร็จเขาก็เดินโซเซไปยังที่นั่งของตัวเองที่ตรงนั้นอยู่ข้างๆวาเลนไทน์เขาเป็นจอมมารรุ่นเก่าจริงๆด้วยเขาเพิกเฉยต่อวาเลนไทน์แล้วนั่งลงกับที่เรื่องน่าตกใจคือเขาเอาหน้าแนบกับโต๊ะแล้วผล็อยหลับไปทันที ริมูรุคิดว่ามันเป็นการเสียมารยาทต่อวาเลนไทน์ทว่าวิธีการทักทายระหว่างพวกจอมมารอาจจะแปลกประหลาดก็ได้ การทักทายต่อลาเมลิสโดยหาเรื่องแย่ต่างๆนานา เป็นกรณีที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน อย่างกับว่าริมุรุไม่สามารถสัมผัสถึงความตั้งใจใดๆ จากตัวนีโน่ได้เลย เขามีท่าทีแค่ขอให้ได้ประจำที่ก็พอแล้ว ท่าทางขี้เกียจเอาแต่นอนไม่อ่านบรรยากาศภายในสถานที่จัดงานแห่งนี้ ในอีกความหมายมันคือการหลงว่าตัวเองดีเลิศที่สุดนั่นแหละ ไม่รู้จักความหวาดกลัวในทางตรงกันข้าม คงหมายความว่าเขามีพลังมากพอที่จะทำแบบนั้นได้ แต่ว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าหมอนี่ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคเช่นกัน พลังที่แท้จริงของเขาไม่แน่ชัด ริมุรุพยายามจะวิเคราะห์แต่กลับถูกจ้องเขม็งด้วยดวงตาหลีเล็ก ดูเหมือนว่าดีโน่จะรู้ตัวเต็มๆ พอจะคาดเดาจากวิธีสื่อสารกับลามิลิสได้ว่าเขามีนิสัยเรียบง่ายสบายๆ แต่ไม่ประมาทไม่ผิดแน่ แต่เอาเหอะ ดีโน่ปฏิบัติกับลามิลิสอย่างสุภาพ ตั้งขนาดนั้น เป็นไปได้ริมุรุอยากจะให้เขาไม่เป็นศัตรูกับริมุรุลายถัดมาคือราชินีเผ่าฮาปี ก่อนหน้านี้ริมุรุได้ยินเรื่องของเธอมาจากมิลิม เธอคงเป็นจอมมารเฟ ออร่ายั่วยวนเออล้นออกมาอย่างชัดเจน หน้าอกซึ่งดูจะต้านทานแรงลมนั้น ตอนบินจะไม่เกะกะหรอกเหรอ โอ้เผลอคิดนอกลู่นอกทางแล้วสิ เพราะเธอปรากฏตัวออกมาอย่างน่าประทับใจขนาดนั้น ริมุรุก็เลยเผลอไป เฟชำเลืองมองที่ว่างของมิลิมเล็กน้อย หลังจากนั้นก็มองมายังริมุรุ สายตายั่วยวนของเธอมีเสน่ห์ดึงดูดอยู่ในนั้นด้วย ให้ตายสิ ถ้าจะไม่ดีแล้ว ตอนที่เธอเดินผ่าน กลิ่นของเธอหอมเล้าใจสุดๆ ขณะที่ริมุรุกำลังคิดแบบนั้น ริมุรุก็สัมผัสได้ถึงลางไม่ดีจากด้านหลัง เห็นได้ชัดเลยว่าชิออนกำลังอารมณ์เสีย เธอคงรับรู้ได้ว่าริมุรุเกือบลุ่มหลงในเสน่ห์อันเย้ายวน สมกับที่เป็นชิออน ริมุรุกลัวว่าจะทำให้ชิออนโกรธไปมากกว่านี้ เลยกลับมาตรวจสอบอย่างจริงจัง ปริมาณแก่นเวทของเธอไม่ถึงระดับที่หยิบยกมาเขียนเป็นพิเศษได้ ถึงจะให้พูดอาจจะน้อยกว่าชิออนแบบเบนิมารุด้วยซ้ำ ถึงกระนั้นอย่างชิออนก็พอมีพลังทัดเทียมกับวาเลนไทน์ซึ่งหมายความว่าแก่นเวทของเฟไม่ได้น้อยถึงขนาดนั้น ปัญหาอยู่ที่ศักยภาพ หากตัดสินด้วยเรื่องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่โง่เขลานัก ถ้าเทียบกับหน้าอกแล้ว ทั้งสองคนสูสีกันจนยากที่จะบอกว่าใครเหนือกว่า แต่เอ๊ะ เรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวนี่หวะ บางทีเธออาจจะมี skill ซุกซ่อนไว้เพียบเลยหรือเปล่า เธอทำให้ริมุรุรู้สึกถึงลางสังหรณ์ไม่ดีอย่างนั้น เรื่องของเฟมีประมาณนี้ และแล้วริมุรุก็พบจุดที่ควรหยิบยกขึ้นมาเขียน นั่นก็คือบริวารใต้อานัตของเธอ คนแรกคือฮาปี สาวสวยหนุ่มโต ซึ่งน่าจะใหญ่พอๆกับเฟทั้งที่ดูอ่อนเยาว์แต่กลับมีเรือนร่างผิดทำนองครองธรรม ส่วนอีกคนคือชายร่างใหญ่ที่มีปริมาณแก่นเวททัดเทียมกับเฟหลังของเขามีปีกนกอินทรีทะเลงอกอยู่ เขาคงจะเป็นฮาปี้เพศชายสินะ เทียบเท่ากับดากูริวแล้ว รูปร่างของเขาดูเล็กกว่า เล็กน้อย แต่ถ้าหากเปรียบเทียบกับวาเลนไทน์แล้ว เขาเป็นหนุ่มรูปงาม หุ่นล่ำสันเลยทีเดียว ใบหน้าไร้การแต่งแต้ม สวมหน้ากากราชสีห์บังไว้ ริมุรุเลยเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ เอ๊ะ ราชสีห์งั้นเหรอ แจ้งเตือนผลคาดคะเนจากวิเคราะห์ประเมิน น่าจะเป็น ในตอนที่ลาฟาเอลกล่าวเช่นนั้น ริมุรุก็บอกว่าไม่มีทางหรอกเนาะ ความยาวคลื่นแตกต่างจากคาริออน ไม่ใช่คนเดียวกันอย่างแน่นอน ไม่ต้องให้คุณลาฟาเอลบอกหรอก เรื่องนั้นริมุรุรู้ดี ตอนที่ริมุรุคิดเช่นนั้น อาจารย์ลาฟาเอลก็เงียบไปเลย บุคคลหายสาบสูญอย่างคาริออน ไม่มีทางปล่อยไก่โดยเข้ามาร่วมวันพัวกิสแง่ๆเขาน่าจะระมัดระวังตัวมากกว่า และเคลื่อนไหวอย่างรอบคอบในโลกใบนี้กล่าวกันว่ามีคนอยู่สามคนที่คล้ายกับเรา บริวารของเฟคงจะหน้าตาคล้ายคลึงกับคนอื่นๆละมั้ง ทั้งที่ริโมรุสังเกตพวกเฟเซตเขาเหมือนรู้สึกไปเองว่าถูกลมหนาวเย็นพัดโถมเข้าใส่เมื่อหันหลังไปมองตามนั้น สาวสวยผมสีทองกำลังก้าวเข้ามาพอดี หน้าตาสวยสดงดงาม ดุจดังเป็นที่รักของพระเจ้าเจ้านายของสาวงามผู้นี้เดินตรงมาหาริโมรุทันที เจ้าคือริโมรุเองเหรอ ริโมรุถูกถามเช่นนั้น ริโมรุจึงตอบไปว่าใช่อยู่หรอก ถูกแล้วละ ริโมรุอยากจะสวนกลับไปเหมือนกันว่า แล้วนายเป็นใครกันเนี่ย ระหว่างที่ริโมรุกำลังคิดอยู่ว่า เขาไม่เคยรู้จักคนงามเช่นนี้เลย ริโมรุก็ถึงบางอ้อว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาคือใคร เหลือจอมมารอีกสี่ตน ตนหนึ่งคือคาริออนที่หายสาบสูญส่วนที่เหลือคือเคลแมนและมิลิม สุดท้ายก็คือเลออน ถ้าจำไม่ผิด เลออนมีผมสีทอง ความงามของเขาได้รับการขนานนามว่า Platinum Devil ปีศาจทองคำขาว เขาคือจอมมารผมทองผู้นั้นไม่ผิดแน่อ๋อนายคือเลออนเองเหรอ เข้ามาคุยกับฉันมีธุระอะไรงั้นเหรอ ใช่ ข้าคือเลออน ไม่ได้มีธุระอะไรกับเจ้า แค่เห็นร่างเจ้าแล้วหวนคิดถึงความหลังก็เท่านั้น เลออนบอกกับริมูรุเช่นนั้น ใช่เลออนจริงๆด้วย เขาเป็นหนุ่มรูปงาม ซึ่งอาจจะทำให้มองผิดคิดว่าเป็นสาวสวยแทนได้เลย ถ้าเป็นสมัยก่อนริมูรุคงแช่งว่าระเบิดตัวตายไปซะ แล้วละ อดีตเขาเคยเป็นมนุษย์ ทว่าบรรยากาศของเขากลับสง่าผ่าเผย และมีความน่าเกรงขามอย่างที่จอมมารควรจะเป็น จะว่าไปคนอย่างเลออน หวนคิดถึงความหลังงั้นเหรอ ร่างของริมูรุคือร่างของคุณชิสุสมัยเด็ก แสดงว่าเลออน เลออน คุณชิสุตายไปแล้วนะ ริมูรุกล่าว เขาไม่ได้มีธุระอะไรกับริมูรุ เพียงแค่คิดถึงคุณชิสุเอะขึ้นเฉยๆ ข้ารู้ดี นางต้องตายอยู่แล้ว นางยอมร่วมร่างกับอีฟิส เพราะปฏิเสธที่จะกลายเป็นมนุษย์มัน เลออนพูดออกมาอย่างเรียบง่ายเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาเช่นนั้น ริมูรุจึงกล่าวไปว่า เธอบอกให้ฉันมาชกแกทีหนึ่งด้วย มาให้ชกทีดิ ริมูรุเผลอพูดออกไปโดยไม่ทันคิดเช่นนั้น เขาไม่ได้ตั้งใจจะกวนน้ำให้คุณ แต่ท่าทีของเลออนมันทำให้ริมูรุฉุนกึก ริมูรุพูดจาขวานผ่าซากออกไป ถึงกระนั้นเลออนก็ยังคงนิ่งเฉย ไม่สะทกสะท้านแต่อย่างใด เขาบอกว่าขอปฏิเสธข้าให้โอกาสชิสุเลือกชีวิตของตัวเองแล้วนางต้องการใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์ทั่วไปมิใช่มนุษย์มารข้าให้อีฟิสเป็นของอำลาแก่นางแล้วไม่มีเหตุผลที่ข้าจะต้องถูกชกเลออนบอกเช่นนั้นริมุรุรู้สึกผิดหวังอย่างบอกไม่ถูกริมุรุนึกว่าเขาจะอารมณ์เดือดเพราะริมุรุเสียมารยาทซะอีกแต่กลับสวนกลับได้อย่างสุขุมมิหนำซ้ำเพียงแต่ข้าเองก็มีความสนใจในตัวเจ้านิดหน่อยเดี๋ยวข้าจะเป็นคนเชิญเจ้าเองถ้ามีอะไรจะบ่นก็มาหาข้าได้เลยหากเจ้าคิดว่าเป็นกับดักจะปฏิเสธข้าก็ไม่ว่าอะไรเลออนบอกกับริมุรุเช่นนั้นเขาพูดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียวอย่างกับจะบอกว่าถ้ากลัวก็หยุดซะริมุรุเลยจำเป็นต้องตอบรับเข้าใจแล้วฉันจะรับไว้เองส่งบัตรเชิญมาด้วยก็แล้วกันตอบเสร็จริมุรุก็ปิดปากเงียบเลออนพยักหน้าเล็กน้อยโดยท่าทีรำคาญใจก่อนที่เลออนจะบอกว่าได้เอาอย่างนั้นก็แล้วกันแต่ก่อนอื่นเจ้าต้องมีชีวิตรอดจากที่นี่ให้ได้ก่อนนะเลออนกล่าวอย่างไร้น้ำใจก่อนที่จะรีบนั่งประจำที่ข้างซ้ายของริมุรุเขาคงจะสื่อว่าไม่มีอารมณ์จะเสวนากับริมุรุอีกแล้วตอนนี้เอาแค่นี้ก็พอริมุรุสามารถบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องคุณชิสุได้แล้วอย่างน้อยๆก็ในสถานที่แห่งนี้ริมุรุเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วว่าเลออนไม่คิดจะเป็นศัตรูด้วยไม่อย่างนั้นคงไม่บอกว่าจะส่งบัตรเชิญมาหรอกอาจจะดูเหมือนเป็นการหนีปัญหาแต่เอาเป็นว่าตอนนี้ริมุรุคิดจะมุ่งเข้าไปที่เคลแมนในฐานะศัตรูคู่แค้นเสียหน่อยแล้วก็จบตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกของเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย